สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร บนชุดเดียว ก็คือสองตัวบนชุดเดียวนั่นเอง ไม่เกี่ยวกับหลักร้อย นะครับ อันนี้สูตร นะครับ อันนี้สูตร ชุดเดียวเลย นะครับ ชุดเดียว ครับ สิบบนตัวเดียวหน่วยบนตัวเดียวอันนี้ก็คือสูตรอันนี้จับคู่อันนี้ผลออกนะครับ ชุดที่หนึ่งในคลิปนี้บนชุดเดียว เอามาต่อกันกับบนสูตรที่สองกัน บนสูตรที่สองในคลิปนี้ นี่ฮะบนสูตรที่สองในคลิปนี้ก็จะได้ทั้งหมด บนตรงสี่ชุดนะครับสูตรนี้ผมย้อนให้ดูแค่สามงวดแต่สูตรมันเข้ามาห้างวดนะครับ เป็นเป็นเป็นชุดที่สองในคลิปนี้ทั้งหมดจะมีสองชุดนะครับเป็น สูตรอ่าคู่ชุดสองตัวบน นะสองอ่าเป็นคู่ชุดสองตัวบนสี่ชุดกับชุดสองตัวบนชุดเดียวนะครับชุดหนึ่งชุดสองในคลิปนี้นะครับก็ดูให้มันจบนะครับ อัดเต็มที่เลยนะครับคลิปนี้ นะคู่ชุดบนนะครับเอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอน นะครับนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆด้วยกันแล้วกันนะสมาชิกนะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณา ก่อนที่จะนำไปใช้ นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดู มาไล่ดูสี่ชุดก่อนบน ตรงตรงสี่ชุดนะสูตรนี้เดินมาห้างวดผมย้อนให้ดูแค่สามงวดนะครับ ประหยัดนะครับเพราะว่ามันจะมีสองสูตรกลัวเวลามันไม่พอนะครับ <laughs> งวดแรกสูตรนะครับสิบ บนนะครับได้หกกับศูนย์หน่วยบนได้สองกับศูนย์จับคู่ชุดได้หกสองหกศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ผลออกหกหกสอง นะครับก็ หก สองนะครับเข้าคู่ชุดนี้หกสอง นะครับที่สิบหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะ สูตรสิบบนได้สองกับหกหน่วยบนได้เจ็ดกับห้าจับคู่ชุดได้สองเจ็ดสองห้านะครับหกเจ็ดหกห้า รอกหกหกห้า นะครับ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามสูตรงวดที่ผ่านมานะครับสูตรหลักสิบได้สองกับหกหลักหน่วยได้สี่กับสองจับคู่ได้สองสี่สองสอง หกสี่หกสองพอดอกเก้าหกสองก็ เก้าฮะหลักสิบ ไปหลักสิบหกนะ หลักหน่วยก็คือเลขสอง นะเข้าที่หกสอง จุดนี้ นะสองตัวบนครับหกสอง ถูกครับ <coughs> สี่ชุด ชุดที่สองในคลิปนี้ นะครับเอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะวิธีทำอ่ะนี่ฮะแคปไว้เลย นะใครชอบวิธีทำ วิธีทำหลักสิบฮะ นำหลักพันเนี่ยบวกกันสี่ครั้ง หลักพันก็คือเลขสองบวกกันสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะแปดก็ลงท้ายด้วยเลขแปดเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรสิบแปดบวกเพิ่มเป็นสี่ ก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะก็ได้เลขสอง อ่ะอันนี้ก็คือหลักสิบบน หลักหน่วยบนฮะ วิธีทำนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกสิบบนสองครั้งบวกหน่วยบนอีกสองครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งหกที่เอาบวกกันดูแปดหกลงท้ายเลขสี่ สี่หก ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์สองก็ได้สองสองบวกสองลงท้ายเลขสี่สี่บวกหนึ่งคงที่ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกเพิ่มไปแต่แปดแต้มครับ ห้าบวกเพิ่มไปแปดแต้มห้าบวกแปดก็ลงท้ายเลขสามนะครับอ่ะงวดนี้ตามนี้เลยนะครับสมาชิกนะอ่ะจับคู่ให้โอ้โทษทีฮะ ไปเบียดขากล้อง ก็ จับคู่นะก็จะได้ แปดสองกับห้าสามครับ แปดสองห้าสาม ครับ จับคู่ก็จะได้แปดแปดห้า แปดสาม นะครับสองห้า นะครับแล้วก็สองสาม อ่าฝากด้วยฮะสามชุดนี้เดี๋ยวมันจะไปชนกันกับสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้ด้วยนะงวดประจำวันที่ หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันฮะ อันนี้ก็คือสูตรนะครับจับคู่ มันจะไปชน กันกับสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้ นะครับชนกันตัวไหนนี่มันจะชนกันอ่า สูตรที่หนึ่งในคลิปนี้ก็คือสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้บนชุดเดียวที่สิบหน่วยบน นะครับบนชุดเดียวที่สิบหน่วยบนก็คือสูตรนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปคำนวณกันดู นะครับ สูตรนะครับอันนี้เป็นบนชุดเดียวนะครับสิบบนตัวเดียวหน่วยบนตัวเดียวงวดแรกสูตรสิบบนเลขหกหน่วยบนได้เลขเจ็ดจับชุดเดียวเลยหกเจ็ดพนออกแปดหกเจ็ด นะครับ ชุดเดียวฮะ <coughs> หกเจ็ด นะครับ ถูกฮะ <coughs> หกเจ็ด ที่สิบหน่วยบนนะที่สิบหน่วยบน <coughs> งวดที่สองฮะ สิบบน ศูนย์หน่วยบนหกชุดเดียวศูนย์หกพนออกหกศูนย์หก ชุดเดียว ที่ศูนย์หก <coughs> ถูกเป็นงวดที่ สอง สิบหน่วยบนนะครับ งวดที่สามสิบหน่วยบน ชุดเดียวสิบบนหกหน่วยบนสองจับชุดเดียวหกสองพนออกหกหกสอง นะครับ ที่หกสอง ที่สิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับสมาชิกนะสิบหน่วยบนเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ <coughs> หกสอง <coughs> งวดที่ สาม <coughs> เป็นงวดที่สี่ ครับ สิบบนหกหน่วยบนห้าจับชุดเดียวหกห้าพนออกหกหกห้า ก็ หกห้า ครับ ชุดเดียว อ่ะงวดต่อมาฮะ <coughs> โอ้เจ็บคอฮะสมาชิก งวดที่ผ่านมาสิบบนนะเลขหกหน่วยบนเลขสอง ชุดเดียวหกสองที่สิบหน่วยบนครับ <coughs> งวดที่ผ่านมา หกสองอ่ะถูกฮะ หกสองงวดที่ผ่านมา ครับ อ่ะไปดูวิธีทำกันฮะมันจะไปชนกันกับสูตรที่สองเมื่อกี้ด้วยนะครับ วิธีทำชุดเดียว นี่ฮะสิบบน <coughs> นะครับ นำหลักหมื่นบวกกันสามครั้งบวกพันหนึ่งครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่ สิบบนถ้าผมพูดเร็วก็ดูตามที่ผมติ๊กไว้เลยนะครับแปดแปดลงท้ายเลขหก หกบวกแปดลงท้ายเลขสี่สี่สองลงท้ายเลขแปดแปดสองลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์บวกหกก็ได้หกหกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกห้า <coughs> หืม ไม่น่าจะใช่เดี๋ยว แปดแปด แปดบวกแปดลงท้ายเลขหกหกบวกแปดลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสองลงท้ายเลขหกหกบวกสอง ลงท้ายเลขแปดแปดบวกศูนย์ก็ได้แปดแปดบวกหก แปดบวกหก ลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสี่ลงท้ายเลขแปดแปดบวกสาม คงที่แปดบวกห้าคงที่ลงท้ายเลขสามอ่ะเนี่ยมันถึงจะถูกนะ อ่ะสูตรที่สองฮะ นำแสน บวกพัน บวกสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างนะครับบวก สิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็บวกสองคงที่อาบวกกระดูสี่สองทะเลหกหกบวกหก ลงท้ายเลขสองสองศูนย์ก็ได้สองบวกศูนย์นี่ก็ได้สองสองบวกสี่ลงท้ายเลขหกหกบวกสองคงที่ลงท้ายเลขแปดอ่ะชุดเดียวฮะสามแปด อาบนตรงนะ สามแปด บนตรง อ่ะมาไม่มาไม่รู้ อ่ะชนกันสองสูตรเลยนะชุดเดียว สามแปด นะครับ ก็พิจารณาเอานะสมาชิกนะ ชุดเดียวเลยงวดประจำวันที่หนึ่ง ทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดนะครับ โอ้ย จะรีบไปไหนเนาะ นะ อ่ะนี่ฮะมันมาชนกันกับสูตร <coughs> นี่ด้วยอันนี้ตรงนะครับแปดสาม นี่มันมาชนที่แปดสาม นะครับอันนี้ดันไปสามแปดอ่ะมันจะมายังไงแต่มันชนกันที่สามแปดแปดสาม อ่ะนี่ชนกันที่สามแปดแปดสามนะสองสองสูตรนะครับ ที่สิบหน่วยบนสองสูตรชนกันที่สามแปดแปดสามอ่ะ สมาชิกนะครับ <coughs> ชอบตัวไหนจัดไปฮะแต่ผมชอบสามแปดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมานะสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ